สวัสดีครับ ผมทสมชุมชนโคกกลางนะครับ กับผมนายอาทิตย์นามมงคลปฏิบัติหน้าที่ประธานเครือข่ายทสมชุมชนโคกกลาง ท่านผู้ช่วยบุญถิ่นเขื่อนแจ้สิงห์รองประธานดูแลเกี่ยวกับ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านทักษิณผู้จอมจิต รองประธานคนที่2ดูแลเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมชุมชนครับที่มาในส่วนของทีมงานทสมเครือข่ายชุมชนโคกกลางครับเกิดจากการร่วมตัวของผู้สูงอายุโดยการจัดเวทีโซเลมาคุยกันถึงองค์ความรู้ต่างๆที่ตนมีแล้วก็มาแชร์ต่อกันนั่นเลยเป็นแรงสิ่งจูงใจว่าอยาก นำปราชญ์ต่างๆเนี่ยมาคุยกันแล้วก็มาสร้างงานให้เกิดกับชุมชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ปราชญ์ต่างๆได้นำองค์ความรู้ต่างๆนี่เข้ามารวมบริหารจัดการนะครับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ
สวัสดีครับกับผมนายบุญถิ่นเชิญเจ้าสิงห์เป็นรองประธานฝ่ายทรัพยากร ธรรมชาติครับไอ้รับหน้าที่และได้มอบหมายงานมีอยู่สองด้านครับคืออนุรักษ์และฟื้นฟูครับผม
ครับผมชื่อหนูพรแสนแก้วกับผมมีหน้าที่ดูแลรักษาคือเป็นกรรมการดูแลรักษาฝ่ายสมุนไพรครับ ที่ผมอยากเป็นสมุนไพรอยากไอ้สมุนไพรนี่คือผมต้องการอยากรักษาเพื่อที่ไว้ทาลูกทาหลานไปทั้งหน้าครับ
ขึ้นณเวลานี้นะปัจจุบันนี้นะครับ มันจะมีพวกนกไก่
ปากห่าง
ปากห่างและนกกวกนกเจ้าเขาไม่มาอาศัยอยู่นะครับ เป็นพันๆตัวเลยครับณปัจจุบัน
บ่มีคนไปกวน
ยามเฮาเดือนหก เฮาสิเลี้ยงขึ้นเลี้ยงลงเดือนนี้ก็ได้เลี้ยง เลี้ยงก็ได้เอาเต้ามาต้มต้มซะก่อนแล้วก็มาฟักฟักแล้วก็เอามาลาบ ลาบแล้วไปถวายเพิ่น
กล้วยทาม
ไปถวาย
บ้านเพิ่นเลยเอิ้นว่ากล้วยทามผู้นี่กิน เราบ่ให้ผู้อื่นไปเอามากิน แล้วก็บ่ให้ผู้อื่นเอาไปขาย
ผม ทักษิณผู้จอมจิตดูแลสิ่งแวดล้อมครับก็จะแยกสองอย่างครับส่วนที่หนึ่งก็ ดูแลร่องระบายน้ำในชุมชนของโคกกลางส่วนที่สองก็ การกำจัดขยะมูลฝอยในชุมชนของโคกกลางครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสังเวียนบุญสุขร่องระบายน้ำเวลามันฝนตกมากมันก็ชะล้างเข้าไปวันนี้มันสิมีขี้ดินขี้หยังแล้วก็ก้นร่องระบายน้ำในหมู่บ้านก้นแล้วก็ให้น้ำมันไหลแล้วไปล้างด้วย EM แล้วก็ น้ำหมักชีวภาพนะ
สวัสดีค่ะฉันนางนวลจันทร์ศรีขสอนนะคะกรรมการนะคะอยู่ฝ่ายขยะรีไซเคิลนะคะชุมชน ที่มีส่วนร่วมตอนนี้เขาเอิ้นกองทัพมดนะคะทางผู้นำนะคะก็ได้ไปสอนและไปแนะนำทางโรงเรียนว่าให้ขยะคือกันนะคะ แล้วก็พ่อทางหมู่บ้านเปิดรับซื้อขยะนะคะทางโรงเรียนก็มีส่วนร่วมคืออาจารย์ก็บอกนักเรียนมากแต่ก็แนะนำให้บ้านเพิ่นว่ายามเวลาเอาขยะไปส่งนะคะต้องแยก มันมีขยะพวก พลาสติกมีจักประเภทจั่งซี้นะคะ
จากการสำรวจนะครับป่าสองป่าที่นำเสนอตัวนี้ก็คือเป็นป่าของดอนปู่ตา เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านดูแลคู่กับชุมชนมาตั้งแต่ตั้งหมู่บ้านหรือว่าตั้งแต่ก่อนหมู่บ้านได้นำองค์ความรู้ตัวนี้เข้าไปเพื่อที่สำรวจว่าในส่วนที่อยู่ในป่านั้นมีหยังแหน่บ่ว่าที่เป็นต้นไม้สมุนไพรหรือว่าพืชอาหารหรือว่าสัตว์สาราสิ่งนะครับ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ได้นำออกมาพูดคุยครับกับปราชญ์ชาวบ้านเราจังได้ขบวนการออกมาคือเป็นการที่จะรู้จักว่าไม้ชนิดต่างๆที่เกิดอยู่ในป่าสร้างค่ำป่าโคกหนองเบนนี่นะครับเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่และก็อายุหลายแล้วก็มีต้นไม้ที่กำลังจะสูญพันธุ์หลายต้นแจงต้นพะยุงต้นพะยอมต้นแดงไม้แดงจังซี่ล่ะครับหรือว่าต้นยางนาถึงเคยเกิดมาก่อนแล้วตอนนี้มันกำลังสูญพันธุ์หรือน้อยลงก็จำเป็นต้อง ฟื้นฟูหรือว่าการมานำเมล็ดมาเพาะกล้าเพื่อกลับคืนไปปลูกในป่าเพื่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ครับเต่านี่เป็นสัตว์อนุรักษ์ของหลวงปู่หรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของหลวงปู่ภาษาหลวงปู่เพิ่นเอิ้นว่าควายท่ามนะครับควายท่ามตัวนี้เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของหลวงปู่ควรเท่าฟ้ามาตั้งแต่สมัยโบราณเป็นสัตว์ที่หวงห้ามเป็นสัตว์ที่อนุรักษ์และก็ต้องรักษาต่อไปให้คงคู่กับป่าโคกหนองเบนในส่วนของการดำเนินงานของทสม.ซึ่งเป็นเครือข่ายของชุมชนกลางได้มีการประสานงานนะครับประสานงานกับเครือข่ายทสม.ระดับตำบลระดับอำเภอและก็จังหวัดแล้วก็เครือข่ายทสม.ในชุมชนนำกันนะครับบ่ว่าสิเป็นการประชาสัมพันธ์การบอกต่อโดยปากการจัดทำเอกสารการใส่สื่อออนไลน์นะครับเพื่อที่จะส่งข่าวสารต่างๆให้ทีมงานหรือว่าตัวแทนทสม.ในชุมชนเข้ามารวมทำกิจกรรมรวมกันถึงเป็นงานอนุรักษ์และก็งานฟื้นฟูในส่วนอีกตัวหนึ่งคือหลักการประเมินเมื่อเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเราก็ประเมินเบิ่งผลงานว่านะครับในส่วนที่เราทำกิจกรรมเช่นการปลูกป่านี่เราประเมินว่าเราปลูกป่าแล้วผลที่เราได้รับนี่มันสิเหมาะสมส่ำใดมันสมควรบ่ถ้าเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็จะมีมติจากที่ประชุมว่าเป็นการยอมรับว่าในสิ่งที่เราเฮ็ดมันมาถูกต้องและดำเนินการถูกทางแล้วครับ ในส่วนของร่องระบายน้ำตรงนั้นก็ตั้งแต่แรกอีหลีบ่ทันมีร่องระบายน้ำที่เป็นคสลหรือว่างานพัฒนาที่เจริญรุ่งเรืองเป็นร่องระบายน้ำดินซึ่งมันสามารถที่จะซึมไปนำดินได้เฮากับเพียงแต่ว่าการดูแลหญ้าการดูแลวัชพืชที่มันปกคลุมร่องน้ำออกแล้วก็เฮ็ดให้มันสะอาดตามันน้ำก็สามารถที่จะระเหยไปนำผิวดินได้โดยอาศัยหลักการของใส่ระบบจุลินทรีย์ชีวภาพมาซอยครับในส่วนของขยะทางสำนักงานทรัพยากรสิ่งแวดล้อมได้เข้ามาให้องค์ความรู้เฮาก็สามารถที่จะแยกขยะออกได้เป็น4ประเภทนะครับขยะอินทรีย์เฮาก็สามารถที่จะเอาไปเฮ็ดปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็น้ำหมักชีวภาพได้อันที่2ส่วนขยะทั่วไปก็สามารถนำที่สิ่งที่เฮาเซาใส่แล้วหรือว่ามันบ่ทันได้เกิดประโยชน์เอามาเฮ็ดใหม่ให้มันเกิดประโยชน์ได้ด้วยการใส่ซ้ำอันที่3คือรีไซเคิลรีไซเคิลนี่เป็นขยะที่สามารถแปลงเป็นเงินได้หลายกว่าหมู่ครับเมื่อสมาชิกทุกคนที่เป็นรวมสมาชิกแล้วเอาขยะรีไซเคิลไปส่งคณะกรรมการแล้วก็ขายต่อเพื่อเงินนำฝากเข้าบัญชีแล้วก็มาตั้งเป็นกองทุนเพื่อจัดทำสวัสดิการให้กับสมาชิกและก็ชุมชนภายในชุมชนขยะอันตรายก็ประกอบไปด้วยพวกแบตเตอรี่พวกหลอดไฟรวมไปถึงแมทที่เฮาใช้อยู่ในปัจจุบันนี่ครับก็สิมีที่ทิ้งคือทางแดงที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับก็จ้องไปทิ้งมาหันแล้วก็นำส่งมาหันโดยใส่ถุงแบบมิดชิดไปทิ้ง การที่เฮ็ดงานมาโดยจิตอาสานะครับโดยจิตอาสาที่เฮ็ดมานั่นงานมากับคุณพ่อคุณแม่นะครับเกิดความภาคภูมิใจในการดูแลทรัพยากรที่มันเกิดขึ้นมาโดยมีคนกลุ่มหลังๆนี่ขึ้นมาดูแลร่วมด้วยช่วยกันกับทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีทีมงานหนุนก็คือกองทัพมดของโรงเรียนบ้านเฮานี่ละบ้านโคกกลางเนี่ยครับเข้ามาเรียนรู้แล้วก็มาเสริมหนุนซอยกันไปขับเคลื่อนไปรวมหลายๆฝ่ายหลายองค์กรบ่ว่าสิเป็นทางคณะกรรมาการทางอสมทางทสมทางโรงเรียนหรือว่ากองทัพมดนะครับรวมด้วยประสานแม้กระทั่งวัดหรือว่าพระคุณเจ้าเพิ่นก็เข้ามาดูแลซอยครับผมในอนาคตที่หวังอีหลีก็คือหนึ่งการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชหรือว่าการอนุรักษ์ต้นไม้ที่หายากกำลังจะสูญพันธุ์ให้มันโดดเด่นขึ้นมานะครับในเชิงเศรษฐกิจบ้างในเชิงอนุรักษ์แบบสูงสุดบ้าง ในเชิงที่ว่าขยายพันธุ์บ้างจังซี่ครับในการหนุนเสริมอีกตัวหนึ่งก็คือต้องการที่จะจัดทำแหล่ง อนุรักษ์ ควายท่ามให้ปูให้มันมีความมั่นคงแบบยั่งยืนในส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของป่าตัวนี้คือต้องการเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้หรือว่าเป็นแหล่งศึกษาดูงานให้ลูกหลานเยาวชนเฮาได้เข้ามาศึกษาดูงานระบบนิเวศของเขาว่าเขาอยู่กันจั่งใดจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิง อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็เชิงนิเวศนำครับเพื่อที่จะให้มันหนุนเสริมให้มันเป็นระบบที่มันถูกต้องนะครับแล้วก็สร้างป่าใหม่เพื่อที่จะหนุนเสริมให้ต้นไม้นะครับเป็นแหล่งจัดเก็บคาร์บอน เครือข่ายทสมชุมชนโคกกลางจะพยายามดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับที่บรรพบุรุษให้มาให้ถึงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เฮ้